แม่นแม่นนะลูกแม่นแม่นนะวันนี้ งวดที่สองลูกแม่นแม่นเลย อันไหนเอ่ย อันไหนอันไหน อันไหนเอ่ยอ้าวอันนี้ อันนี้เลย มาให้พ่อดูหยิบมาหยิบมาโอเค ออกนะ อ้าวสอง สองนะครับสอง นี่สองนะลูก นี่สองนะลูกเลขสองโอเคออกนะออกนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นเย็น ไอ้เก้าอย่าเพิ่ง เก้าใจเย็นเย็น เดี๋ยวขอหวยก่อนเดี๋ยวขอหวยก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังไม่ครบยังไม่ครบ รอก่อนรอก่อนอย่าเย็นเย็นรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นเย็น เดี๋ยวขอหวยงวดนี้สองตัวนะ สองตัวนะลูก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนลูกนอนก่อนลูก เดี๋ยวใจเย็นๆวันนี้ให้หวยแม่นๆนะลูก เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน นะ อ่ะครับก็ ลุงยาจะขอ ให้เจ้าก้าวคาบให้นะครับ <laughs> ก็ สัก2ตัวหรือ3ตัวนะครับก็งวดวันที่16สิงหานี่นะครับก็ งวดที่แล้วเจ้าก้าวก็คาบให้4114ลุงยาก็ไม่ได้โพสต์นะครับ <laughs> งวดนี้ก็ ให้เจ้าก้าวคาบให้แต่วันเลยเนาะก็ เป็นงวดที่2นะครับสำหรับเจ้าก้าวเดี๋ยวมาชมกันนะครับก้าวมาลูกก้าวมา ก้าวนี่เร็ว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  ก้าว ก้าวนี่เร็วเร็วเร็วลูกก้าวขอเลขแค่นั้นก่อนหน่อยเร็ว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 ก้าวนี่เร็ว ก้าวเร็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 ว เอาเลขไหนเลขไหน เอาเลขไหนลูก เอาเลขไหน16สิงหาเลิกอ่ะ เอาแม่นๆนะลูกแม่นๆนะวันนี้ งวดที่2ลูกแม่นๆเลย อันไหนเอ่ย <laughs> เอาอันไหนอันไหน อันไหนเอ่ยอ้าวอันนี้ อันนี้ลูก เอามาดูกันนะพ่อดูกันลูกพ่อดูกัน มาให้พ่อดูกันลูก มาให้พ่อดูหยิบมาหยิบมาโอเค ออกนะ อ้าวสอง สองนะครับสอง นี่สองนะลูก เลขสองนะลูกเลขสองโอเค ออกนะออกนะ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะขออีกเลขหนึ่งลูกอ่ะนี่นะนะ อ่ะขออีกเลขหนึ่งลูกอ่ะเอาเลย อ่ะมาเร็ว เดี๋ยวเร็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 วเก้านี้นี่นี่เก้า เก้าอ่ะลูกอ่ะ อันไหนอันนั้นจะมาลูกอันนั้นไปเปล่า <laughs> ใช่เปล่าใช่เปล่า <laughs> อ้าวใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวกันลูกเดี๋ยวกันพ่อม้วนก่อนม้วนก่อน หงายก่อนหงายก่อนเลขอะไร อ้าวเลขสาม นี่เลขสามลูกสาม เลขสามนะครับ <laughs> ออกแน่นะเดี๋ยวขออีกเลขหนึ่ง อ่ะลูกเอาเลขไหนอีกเลขหนึ่งขอสามตัวลูก เลขไหนเลขไหนอ๋อโอ้โอ้โอ้ เลขนี้แน่ๆ <laughs> ก้าวข้ามมาให้พอเร็ว ข้ามมาเร็วข้ามออกมาเร็วข้ามออกมาเร็ว ข้ามออกมาเร็วลูก อยู่ไกลเลยลูกอยู่ไกลเลย อันนี้นะครับ เดี๋ยวลุงยา ให้ดูนะครับเลขอะไร เลข5นะครับ <laughs> 9 9 9นี่เลข5เลข5 <laughs> ออกได้นะลูกนี่เลข5เลข5โอเค โอเค ก็ งวดนี้ เจ้าเก้าก็คาบได้อันแรกเป็น2นะครับอันที่2ได้เลข3อันที่3ได้เลข5นะครับ2 3 5นะครับงวด16สิงหาที่จะถึงนี้นะครับก็ <laughs> งวดที่2ของเจ้าเก้านะครับก็ ขอให้ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ นะครับ นอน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  ออกแน่นะลูกออกแน่นะ นะ ออกแล้วออกนะ